ช่วงคูโบต้ารีวิว วันนี้เอกับพี่อำนาจมาสเตอร์ จะพาไปเยี่ยมชมที่ไหนตามไปดูกันเลยจ้า
วันนี้อำนาจมาสเตอร์จะพาไปพบกับลูกค้ารถเกี่ยวนวดข้าว เป็นใครนั้นไปดูกันนะครับ สวัสดีครับน้าเดือน
ครับสวัสดีครับคุณนาถครับ
ครับ
ครับผม เดือนปานตโนดครับอยู่บ้านมะเริงน้อยครับ ผมมีอาชีพทำนาครับแล้วก็เพาะกล้าขายครับ ผมทำนาอยู่ก็ประมาณ70ไร่อะครับปีหนึ่งก็ทำสองรอบ
ปีถึงสองรอบเนาะแล้วน้าเดือนมีปัญหาในการเก็บเกี่ยวไหม
ครับผม ครับ ปัญหาเก็บเกี่ยวของผมก็มีอยู่เหมือนกันแล้วครับเพราะว่า เราทำนาหลายเนาะมันก็ค่อนข้างหลายอะที่นี่เวลาเก็บเกี่ยวอะเราไปหารถเกี่ยวเขาบางทีเขาก็ไม่ได้มาให้ตรงตามเวลาที่เราต้องการเนาะมันก็เขาเราบางทีมันก็กรอบล่มเสียหายไปบึงแล้วก็มีอย่างเงี้ยถึงได้มาเกี่ยวอะครับผม
ครับ ครับ แล้ว ทำไมน้าเดือนถึงตัดสินใจเลือกซื้อรถเกี่ยวคูโบต้าครับ
ที่ผมเลือก ใช้รถเกี่ยวคูโบต้าเนี่ยเพราะว่า หนึ่งก็คือมันเข้าถึงง่ายอะครับผมมีเงินหน่อยเนาะผมไปดาวเงิน2-3 แสนผมก็ดาวรถเกี่ยวมาขับได้
ครับผม
มาเกี่ยวเขาได้แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือศูนย์จำหน่ายศูนย์ซ่อมมันก็อยู่ใกล้บ้าน ผมก็คิดว่ามันอาจจะ ไม่ลำบากลำบนเหมือนกับอย่างอื่นนะครับผมก็เลยเลือกใช้คูโบต้า
ครับผมเห็นน้าเดือนทำแปลงเมล็ดพันธุ์ขายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม มีแปลงเมล็ดพันธุ์อยู่ประมาณ50ถึง50ไร่อะครับ
ครับ
ทางเขาส่งศูนย์ เมล็ดพันธุ์ของนครราชสีมาเราแล้วก็ ศูนย์ ของเอกชนเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ
ครับแล้วตัวรถเกี่ยวนี่ช่วยยังไงบ้างครับ
อีก เจ้า รถเกี่ยวของเราที่ใช้นี่ใช้เกี่ยวข้าวพันธุ์เพราะว่าหนึ่งมันการทำความสะอาดง่ายครับดูแลง่าย
ครับ
คือเวลาเราจะทำความสะอาดเนี่ย รถที่เกี่ยวข้าวพันธุ์เนี่ยมันจะต้องทำความสะอาดทุกครั้งก่อนเปลี่ยนแปลงเนาะ ยังจะเปลี่ยนพันธุ์นู่นพันธุ์นี่เราก็ต้องเอามาทำความสะอาดแต่ว่าของเราคูโบต้านี่เราทำความสะอาดง่ายขันน็อตไม่กี่จุดขันออกขันออกรันเครื่อง2-3 นาทีเครื่องสะอาด เราก็ไปเกี่ยวได้เลยข้าวพันธุ์ไม่ต้องกลัวเรื่องข้าวปนที่มีอยู่ร่วงเลียอยู่ในรถ
ครับผมแล้วก็ความประทับใจที่ได้ใช้รถเกี่ยวนวดข้าวมาแล้วนี่นะเดือนมีความประทับใจที่จะส่งต่ออย่างไรบ้างครับ
เความประทับใจของผมเกี่ยวกับรถเกี่ยวคูโบต้าเนาะ ผมก็ไม่เคยใช้รถยี่ห้ออื่นเนาะแต่ผมใช้แต่คูโบต้าแต่ว่าผมว่าคูโบต้านี่ก็ ถือว่าเกี่ยวเข้าได้ไม่อายใครครับ
ครับ
ก็มีความร่วงเลี่ยเสียหายน้อยแล้วก็ การ เสียหายของรถเนี่ยมันก็ไม่ได้เสื่อมอะไรชิ้นส่วนอะไรมันก็ไม่เสื่อมสภาพเร็วอะครับมันก็ใช้งานได้นานคุ้มค่าอะไรครับ
ครับ
แล้วก็การดูแลอะไรต่างๆก็ง่ายกว่าอยู่ศูนย์ซ่อมอะไรต่างๆก็อยู่ใกล้กว่า ถ้าใครอยากซื้อรถผมว่า ในความคิดของผมเนาะคูโบต้าผมว่ารถเกี่ยวคูโบต้าน่าจะดีอะครับลองถ้าคนที่อยากจะซื้อเนาะใครอยากจะซื้อรถเกี่ยวตอนนี้ ซื้อคูโบต้าผมว่าไม่น่าคิดนานอะซื้อได้เลยครับ
ครับผม โอเควันนี้ก็ขอบคุณน้าเดือนมากนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับ